เฮ้ยคนมาม่าเขาจะแก้ตัวว่ะเฮ้ย มา ตอนนี้โหมดเกาะสวรรค์ อ๋อนี่มันบัตรสร้างห้องสีเหลืองแล้วโชค
นั่นแหละ
อ๋อ ชิบหายแล้วซื้อปืนมาผิด ได้แหละไม่เป็นไรหรอก เกมนี้ต้องอยู่ใกล้ๆเท่านั้น damage ถึงจะแรงนะครับผม
ทำไมมันไม่มีดีเซลบอส
เออมันไม่มีพิเศษมันสุ่มเอาไง อันนี้บัตรสีเหลืองอะโชค
ใช่ไหม
เยสคนลงทุนอะ
แพ้มาม่าบอสจะนะ
คนเดียวอะนะ
ใช่ใช่
<laughs> เฮ้หน้าขาวเลยเหรอ ก็ต้องเอาให้ลงแล้วเลย พยายามอย่ายิงหัวนะโชค
ไม่เอาตัว
พยายามยิงหัวพูดผิด
ไหนอ่ะ ช่วยเหลือฝั่งนี้ฝั่งนี้พี่ฝั่งนี้ ฝั่งนั้นมีตัว เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ยิงไปเลยยิงไปเลย อ้าว
ไอพี่ชุบชุบชุบ มาม่าบอสชุบได้ แล้วก็ได้ยินเสียง
เอาหัวแตก โชว์เบาๆหัวแตกเอ้ยดีนะมันโดนหัว ไม่งั้นโดนด่าตัวแน่ๆเลย
อันเนี้ย
<coughs> โอ้ยทำไมพ่อหายใจไม่ออกปิดปิดพัดลมโชค หนาวพอแล้วปิดพัดลม พ่อจะตายหายเลยโชค
มาม่าบอกเหลี่ยมชุบ บอสตอบอะไรอีก
บอกว่าชุบแต่โชคไม่ได้ยิง ชุบแต่พี่ยิง
ชุบแต่พี่ยิง
คราวนี้ไม่ต้องชุบดูดิจะจะร้องไง เราไม่ต้องชุบดิโชคถ้าโชคตายก็
พี่ช่วยอยู่ด้านบนเอง
ใครตายก็ไม่ต้องชุบจะดูว่าเขาจะว่าไง
มีใครอยู่ฝั่งนั้นตัวนึง
รู้แล้ว
พี่ช่วยเจาะไอ้วอ
เจ็ดเกมว่ะ
อืม พี่มันไปฝั่งนั้นอ่ะ
บัตรฟ้าตั้งแปดเกม
พี่ล่อให้มันออกมาดิ
อือหือ เอาหัวแตก หัวแตกแดงเถือก ทำไมหน้าจอพี่มาดูช้าๆจังวะ
โชคไปลุยไหม
ลุยเลยลุยเลย ต้องลุยตั้งนานละ โอ้โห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  ตุ้ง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 
มาดิช่วยมาเร็ว มาแล้ว
เฮ้ยลากหัวคมๆเลยนะ
โจโจแอบ
อืม เฮ้ยยิงหัวโชคยิงหัว อ๋อ ขอโทษขอโทษไม่ตั้งใจ มาเล่นบัตรฟรีๆก็สบายเลย
พี่ตอนนี้โชขอได้ไหม
ได้
บอกไปโจจะจัดการเอง
ใช่เหรอถ้าตายไม่ชุบนะ
เออ
โอเคก็ได้
อันนี้ก็อยากฆ่าคนเดียว
โชค ยังจะเปิดอีก ถอดปลั๊กเลยจะได้รู้ ถอดปลั๊กแม่ง จะได้ไม่ต้องเผลอเปิด
โจขอไปพี่
ไม่ให้อ่ะ
เอา
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
โจขอ
เฮ้ยทะลุไอวอลเชียโปอ่ะอ่ะ
เอาพี่ทุบทุบทุบ
บอกไม่ชุบไงอ้าวอ้าว ไม่ทันละ ไอ้หัว
ไอ้
ขอของเลยนะขอบคุณมากโอ้ของเด่นๆเลย เพื่ออะไรโชค แดงแดงแป๊ด แดงแป๊ดแดงแป๊ดรู้จักป่ะแดงแป๊ดอ่ะ
พี่เอา เอาปืนโชมา
ไม่เอา ไม่ให้
เอาปืนโช
มันเป็นของพี่ แพ้แล้วแพ้เลยไม่ต้องเอา
ปืน ปืนโช
ไม่ให้
เอา ปืนโช
เออโชคนี่แม่งอุตส่าห์ยิงมาได้ ซื้อเองก็ได้วะ
อันนี้โชขอนะ
ไม่ให้เอาขอแต่ทำไมเมื่อกี้ตายอ่ะ
เอาพี่อ่ะติดโอ้พี่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
โอ้ย
ไม่ต้องเลยโชคโชควิ่งไปตายเอง ตึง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  ตึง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 อ้าวอ้าว ชุบไปอัดตัวทำไมเนี่ย
อะไรก็ไม่ได้ตัว
เหรอ
เออยิงหัว
ใช่เหรอ
อืม
ขึ้นสังหาร
ตัดหาอะไร
ละ
ยิงหัว
ใช่เหรอ
ใช่
ขี้โม้ว่ะ
มาม่าอ้อมาจะกูยิงแม่งเลย
ปักธงอะมีป่ะ
อ่ะอืมเดี๋ยวให้โชว์ขอเอง โคตรแจกอีแม่งเลยอีน่า
ตึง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 
ตอนนี้โชว์ขอ
ตุ้งตุ้งตุ้ง ตุ้ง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 
เรือดิ ที่ตอนนี้มาม่าเล่นซอง มาม่าเล่นอีกฝั่งนึงเหรอพี่
ก็เรื่องของมาม่าเดี๋ยว เออ
มาม่าเล่นตรงไหนวะเนี่ย
อือฮึ เอาเลยเอาเลยใส่ใส่ อืม อันแรกเอาแต่ก็ได้ อ่าอ่าชุบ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 เอายิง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 เข้าไปยิงเข้าไปใส่เข้าไปเออ
กูอัดตัว
กูตึงในมาม่า
อุ้ยมาอัดตัวครับวัยรุ่น
อ่ะคราวนี้เดี๋ยวยิงหัวให้ดูเลย
มาช่วยเดี๋ยวโดนอีกแม่งโดน
มาแดงแปะแดงแปะแดงแปะ เอาไปพอดีรวย
เฮ้ยขอขอรอด้วย
โอ้ย
โอ้ย
ไม่มีครับ
โดน
เอารวยรวยให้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  พอดีรวยเกิน
พี่ได้ฟัง เชื่อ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 พี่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 
อะ
เอ้า อะไรของพี่เนี่ย
ไอ้เช
ก็บอกว่าแพ้หน้าขาว
ี่ย
มันก็เลยตึงเลย พี่แกมันเป็นบอกนะ
หรือแกล้งมันกัน ไป ซื้อปืนแล้วก็วิ่งไป ไป ฉันภาวนาให้คนไหน มีเป้าปืนเนี่ยมีเป้าสกินนะ
ก็มีพี่ก็มี
ไหน เหม็นสกินปืนอะไรเลย
มันก็ ก็มีเอ
ล่ะ ไม่เชื่อขโม ปับปับปับ
อ๋อพี่ก็ไม่มีเอลโว
สมหน้าไงไม่ซื้อเอง อ้าวเอาโชคตายโง่
ทุบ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 หน้าหิน
<laughs>
หน้าหิน ขวาหน้าหิน
โคตรเหลี่ยมเลย หนึ่งหนึ่งแต่สี่สองหนึ่งแต่ยังชุบ
พี่มันขังมันขัง หอยวอดิ
ไอชิบหายละ ชกชุบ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 แน่ชุบแน่อ่ะอ่ะ
First blood.
อืม นี่บังอาจมาก ชิบหายละ จะออกไงวะเนี่ย ไอคิวสองร้อยต้องมาแล้วโชค โชคนี่ไงออกได้แล้วแล้วก็ฝั่งซ้ายตรงนี้เออสวย สวยสวย สวยสวย โอ้
อืม
ยไอเชอร์เดี๋ยวเดินต่อ
อืม
ตาเราครับ
อืม ห้าสองผมมาอีกสามเกมผมว่าจะชนะ
จะชนะ จะชนะ
พูดจะอยู่บนแบบยิงแม่งเลย
เงียบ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 เราคาน เหม็นขี้ฟัน
ขึ้นมาอยู่เจอ เดี๋ยวอือฮึ มาม่าเขาด้านซ้ายเราที่เขาอยู่ด้านหน้าเราเลย
ดูไม่พูดเยอะเจ็บคอ
ลงไม่เราพี่ลงไม่ได้ สู้ๆต่อเลย
ไม่ต้อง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  มาพิจารเองอ้าว เฮ้ยตายตายแล้วปิดเลยปิดเลย
แพ้หน้าขาวมาม่าบอก
นับตัดสินละต้องจริงจังสักหน่อย เรื่องนี้มันยอมไม่ได้กับหน้าขาว
มาหมอเค ไปถึงมาม่า มาม่ามาจอดถึงหลังอ๋อ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ ซื้อระเบิดแฟลชให้พี่หน่อยแลกกับเห็ด
ก็มีแล้วสิ
เอ้า ไม่
ระเบิดแฟลชมันไม่มีมันมีแต่ระเบิดแฟลช
เออนั่นแหละ
อ่า
ไม่ต้องเลยไม่ต้องละ
อ่า
<coughs> ไม่ต้องไม่ต้องลืมไปมันมี ไม่จำกัด
เขาอยู่ฝั่งนี้ เพราะว่าเขาออกฝั่งนี้กัน
นี่นี่นี่ ฮันแน่
เขาอยู่บน
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เฮ้ยเขาอยู่บนหลังคา
จังหวะนี้ยังไง <coughs>
เขาอยู่บนหลังคา ขึ้นไปดิ
โชคก็ต้องมานี่
เพื่อไปขึ้นฝั่งนี้
โอ้ยแม่งไง ยิงยากเป็นโอ้โห เปิดโคโน่แม่ง อ้าวชิบหายละ โชคชุบชุบชุบโชคชุบชุบ
ว่าอยู่ด้านบน
ไอ้เชี่ย
มาดิมาดิ หน้าเขาเลย
เจาะ เจาะให้พุนเลยเจาะให้พุนเลย
เที่ยววงมาละ ตัวอยากลงไปแล้วกัน
ฉันภาวนาให้คนใหม่มันให้ดีกว่าคนเดิม
ช่วยอ่านให้เขาตัว
เชื่อตายโง่ว่ะสมเพช
ช่วยอ่านให้เขาตูน
ใช่เหรอ เออ
ขอหน้าช่วยอยากบุญ พี่การหน้าช่วยชนะ มันไม่มีแล้ว
ให้มันจริงให้มันจริงให้มันจริง
อย่าตกปืนมันไม่เล่นหนู โคตรดี
อะไร ปกติโชคแหลกกว่านี้ไม่ใช่เหรอ
อืม อืม บุ้ง ดี
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเกินเกิน เอ้ยทะลุได้ด้วยเชี่ยโป มา
เขาอาจถือปืนแล้ว คุณพี่พูดยิงมาละ มันยิง
โอ้ยชิบหายละเอ้ากูตาย โชคมาชุบตรงยางเร็วๆอ๋ออ๋อ
โอ้ย
อะไรของมึงอะ มึงอะตายโง่มึงอะ
มันเฮ้ยพี่ตอนนี้มันอาจจะมาทางนี้ก็ได้
มึงอะตายโง่ ตอนนี้เอเคมังกรฟ้านะครับผม ไอ เอ เอส เอ็ม อาร์
นะ เอ๊ะบอกเลยว่า วิชาหนึ่ง
อาดาปะดาปะสะมะตะปะสะปะเด อิตตะสะปะสะปะตะปะเจ
นี่
อัสเก อามะยัมอาดาปะดาสะมะตะปะตะสะมะ
พี่ชุบรอวัวแล้ว โอ้ ไม่เขาไปไหน อ๋อเขาหาย
มึงมา เล่นลิ้นนะ
เขาไม่เคยฟังจริง โอ้ว่ะ
โอ้ยอยู่นี่จริงๆด้วยตามที่โชคบอกเลย
เขาเปิดโคโน่
เปิดคนน้อง
เขาเปิดโคโน่เขาไม่มีอาวุธเขาโคโน่ละ โน่ยิงละ เขาหาย
ตายตายตาย
เขาเขาอยู่ตรงนั้น
ชิบหายแล้วกูตายแน่ๆเลย
ไหนวะเฮ้ย
อัสกาตา ตาบาซาบาเร
พี่ช่วยช่วยก่อน
อิกากาสาราบา อยู่ไหนอะ
เอาหลังจากช่วย
ชิบหายไม่บอกกูโอ้ ชุบ ชุบชุบ ชุบอ่ะทำไม ทำไมอะ
อืม
ไม่มียาทำไง
โอ้ยมันติด ตัวหัว ไอ้
โชคโคตรกาก
กูไม่ได้ด่าพี่อะค่ะ พี่ใช้บอลหน่อย
ตังค์หมดละ
ตรงนั้น
อ๋อเผลอไปซื้อให้แม่งเลย
แล้วมันหน้าขาวนี่
ตอนนี้ต้องชนะนะครับท่านผู้ชม กระโดดข้างนะนะ
ที่เล่น เอ ดับเบิลยู เนี่ย
ถ้าตั้งไอวอลเยอะๆมันจะกระโดดข้างเลย
ที่อยู่ล่างนะที่อยู่บนเอง
ยังไงไปสังเกตสังเกต
ที่เขาอยู่บนเขาอยู่บน
สังเกตนะครับท่านผู้ชม ประมาณไหน
เขาอยู่บนพี่
มันมาแล้วนะครับผม
เขาอยู่บน อื้อหือเกือบโดนเกือบโดน เขาบอกว่าเขาเขาเขาไม่ตาย
แม่งตกลงมาแล้วครับ แม่งตกลงมาแล้ว
ขึ้นลงล่างเลยแล้วกัน ไม่รู้เรื่องตกเลย มันมัน พี่เขาอยู่บนหรือเปล่า
เออว่ะ
เขาอยู่บนเหรอพี่
โอ้ เอานู่นบนนู้นบนนู้น บนนู้นบนนู้น โอ้ อ้าว
เร็วมาก
เรียบร้อยไปไปดูบนลงด้วยไป ดึงพี่เข้ากลุ่มด้วย เจ้าของงูเลียวภาษางูเลียว เชี่ย เดี๋ยวสิบสาม
ฮัลโหลหน้าขาวหน้าขาว หน้าขาว
ไหนดึงพี่เข้ากลุ่มด้วย
หน้าขาวหน้าขาว
เบาๆ ดึงพี่เข้ากลุ่มด้วยพี่อัดคลิปพอดีเลย